นี่พี่น้องยายติ๋วสิมาชำแหละปลาเด้อพี่น้อง ปลาสดๆเด้พี่น้อง อันยายติ๋วเฮ็ดอันกับข้าวมื้อนี้เสียงดังนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องแฟนยายติ๋วไอ้เลาอันกดเครื่องซักผ้านี่เห็นบ่พี่น้องเนื้อปลา ส่วนหัวมันน่ะยายติ๋วก็สิต้มเด้พี่น้องเป็นกระดูกยายติ๋วก็สิต้มซดน้ำ ผู้ใดอยากเข้ามากินนำยายติ๋วเด้อมื้อนี้เราสิลาบปลาพี่น้อง แล้วเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง หั่นเลยเด้พี่น้อง ลาบนี่บ่ได้ฟักคือยายติ๋วหั่นเอาเลย หั่นใส่เทิงหนังเด้อพี่น้อง นี่ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องหลังจากยายติ๋วได้หั่นปลาแล้วนี่เราก็ได้ปาดบักนาวมาสิมาบีบบักนาว คั้นเนื้อปลาพี่น้องนี่เห็นบ่ใส่เกลือพร้อมใส่เกลือที่แรกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือแล้วยายติ๋วก็สิบีบบักนาวใส่ บักนาวน้ำหลายหลายพี่น้อง หลังจากคั้นแล้วยายติ๋วก็สิบีบน้ำพี่น้อง บีบน้ำลงใส่กระทะยายติ๋วก็สิเอาไปออเด้พี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องพอตาน้ำมันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะยายติ๋วมานี่ยายติ๋วก็สิเอาปลาลงใส่ ขั่วเด้พี่น้อง นี่ก็คือลาบปลาสูตรของยายติ๋วเฮ็ด นี่พี่น้อง ตอนนี้ยายติ๋วก็คนลาบเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คันแม่นอันเฮาบ่คั่วก็เป็นก้อยปลาดิบ อันนี้คันเฮาคั่วจั่งซี้เป็นลาบปลาพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้ เครื่องน่ะยายติ๋วก็ใส่เครื่องลาบทั่วไป มีบักพริกหน่อยหนึ่ง ข้าวคั่ว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้แหมพี่น้องนี่ หน้าตาออกมาเป็นจั่งซี้พี่น้อง ไผอยากเข้ามากินนำยายติ๋วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ บักนาวบ่ต้องใส่อีกเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราคั้นบักนาวใส่เกลือใส่หยังแล้วพี่น้อง ยายติ๋วซิมก่อนเอามือซิมเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แล้วแล้วเด้นี่ อันนี้ก็คือลาบปลาของยายติ๋วเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้เลาเข้ามากินนำเลาพี่น้อง ลาบปลายายติ๋วก็แล้วแล้วพี่น้อง นี่คลิปนี้เป็นคลิปเฮ็ดเด้อพี่น้อง คลิปกินนี่เป็นคลิปที่สอง ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปกินเด้อ